เบิ่งแถววัดมีสีเก่ามันเหลือ
อ๋อ สีเก่าเหลือ
เอามาเท่าไหร่มันสิเข้าเนาะ
มาเบิ่งปู่ก็บ่อยู่ซื่อเด้ ฉาบแล้วมื้อวานนี่ทาสี อย่างสวยงามเลยนะครับ นี่สีเก่าเอามาทาใหม่
เก็บของเก่าเพิ่นมา
เก็บของเก่า
สมกับของเก่า
บ่อยู่บ่เซา
ของเก่ามา
นี่ ดูแล้วมันก็สวยขึ้น เป็นที่นั่งรองรับแขกไปไทยมาเนาะปู่เนาะ
งามเห็นแล้วงามของมัน
นี่งาม โอ้
เนี่ยมันนำทางเห็นเลย
ปวด สีน้ำมันสวยงามเลยทีเดียว
ของเก่าเด้ ของใหม่นี่ซ้ำ
โอ้ย ของเก่า นี่ รอบต้นโพธิ์เลย
สีเก่าเด้
นี่ หม่องต้นนี้ก็บ่ทันได้เอา ปู่ก็เอาต้นไม้มาใส่งาม นี่ ประดับ อัดไว้
อัดตกแก้วไว้
เออ อัดตกแก้วไว้ โอ้โห พี่
อัดตกแก้วไว้ซ้ำพวกนี้
กกโพธิ์ใหญ่เนาะปู่เนาะ ต้นนี้เนาะ อยู่วัดต้องมีกกโพธิ์เนาะปู่ ความเป็นไปเป็นมาของกกโพธิ์เป็นจั่งใดปู่ โอ้ ตรัสรู้อยู่ใต้ต้นโพธิ์เนาะ โอ้ ทุกวัดต้องมีต้นโพธิ์แม่นบ่ปู่
วัด ทางวัดก็บ่มี
โอ้
ทางวัดก็บ่มี
นี่ มันบ่มีก็ปลูกเอาบ่ปู่
บ่มีก็ปลูกเอา
โอ้ กกโพธิ์นี่หายากอยู่เด้
ส่วนมากเพิ่นบ่ฮู้กัน
ครับ
แต่ว่ากกโพธิ์ปลูกไว้เพื่อหยัง ประวัติเป็นจั่งใด
ประวัติเป็นมาเป็นจั่งใดบ่ฮู้แล้ว
คือกกสาระนั่นละ
กกสาระ
เห็นบ่อยู่หน้านั่น
ครับ โอ้ นั่น กกสาระก็มีเด้นี่อยู่วัด
สาระ
มีพร้อมเลย นี่ปู่เราขยัน แปลงสีกะเก่าก็สามารถเฮ็ดได้
ไปเห็นของเก่าเพิ่น เอ้า ครบเครื่องแล้วว่าซั่นน่ะ
ครบเครื่องเลย เออ ของเก่ายังใช้ได้
เก่า สีนี่แหล้ว
มาสานต่อ
เออ บ่ทันได้ซื้อเลยสี
สีบ่ทันได้ซื้อ
ไปพ้อของเก่า
นะ
เอามาแต่หายใจยาวนำอยู่มื้อเช้า
ครับ
หายใจใส่ใจยาว พอบ่
พอ
พอบ่เนาะ
โอ้ พอดีเลยแม่นบ่
เออ พอน้ำมันไอ้เทนเนอร์ขวดหนึ่งพอดี
อันนั้น เทลง บ่ได้ซื้อเลย
บ่ได้ซื้อเลย
โอ้ แล้วงามเป็นตาหน่าย
เออ นี่ก็บ่ได้ซื้อ
นั่น
สีตัวนี้ค้นหามาอีก
นั่น
นั่งแนมเบิ่ง
สองสี
แนมเบิ่งว่า เอ๊ะ เอาสีไหนมาใส่
เออ
เออ ไปเปิดเบิ่งสีกระป๋องนี่ อ้าว เอามา
ใส่ไรตัวนี้เนาะ
เอามาต่อยเบิ่ง อ้าว
บ่ได้เสียเงินจักบาทเลย
รับกันนี่แหละ
งานแล้ว
เออ รับ มันรับกันนี่
สวยเลย
เอาสิเฮ็ดทรงใดหนอ
ดีไซน์เอง
เออ
ออกแบบเองเลย
เอาตัวนี้มาแต้มนี่แต้ม
แต้มไปแต้มมากอะ
มันก็ดูมีศิลป์ขึ้น
นั่น
ใช่ว่ามันสิโล่งไปนี่มันก็
อ๋อ
คืออยู่เดียวดาย
ครับ
มันบ่มีตัวนี้มาประกอบ ไปดูว่าไง แต่ขันนี่จักหน่อยได้บ่
ขันจักหน่อยบ่
ขันน้อย
อ๋อ
แต่ว่ากั้นใจนำสีอยู่
สีสิพอบ่เนาะ <laughs> ก็คิดไปเรื่อยเด้ พอเห็นมันงามก็คิดเฮ็ดไปเรื่อยเนาะ ปู่เนาะ เฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยไป
ที่เนี่ย
นี่
เขาให้เขามาเฮ็ดให้
หัว
ครับ เขาก็อ่านเอาเบิด
เงินเป็นเงินทั้งนั้นเลย
วันนี้พูด ใช้เสียมาแต่ไส
เออ ปู่
เงินสงฆ์ก็บ่มี
เสียมาแต่ไสเนาะ
ใส่แต่วันพระ เพิ่นก็บ่คิดพ้อคิดเห็น
สิเอาถามมาแต่เงินนำปู่มันบ่แม่นเด้
ซ้อมอยู่เบิ่งอยู่ วันนั้นเอาแต่เงินเนี่ย เอาเงินมาแต่ไส
โอ้
บ้านเมืองเพิ่น
ปู่ก็บ่มีเงินเดือนเงินดาวเนาะ
บ้านเมืองเพิ่นบ่ทันฮู้ เพิ่นบ่ทันฮู้ เพิ่นฮู้แต่ว่าพระมาอยู่ อยู่ได้ก็อยู่ไป
โอ้
อยากกินหยัง อยากเฮ็ดหยัง ที่ผ่านมานะ
ครับ
มันบ่มีพระนะ
คนส่วนใหญ่บ่ฮู้
บ่ฮู้ บัดนี้เพิ่นเริ่มฮู้เด้บัด ผู้มาอยู่เริ่มฮู้
นี่
เทศน์ให้ฟังผู้ศีล
เบิ่งเด้อ
มื้อเช้านี่ก็มา 50 60 คนพุ้นเด้
ครับ
บ่น้อยเด้
โอ้ บ้านเฮาเข้าวัดหลายล่ะ
หลายหลังอื้อเข้ามา
นี่ ฟังเอาเด้อ ญาติโยมพี่น้องเอ้ย
หน้าแปลกๆ มา
นี่ล่ะ ปู่นี่มาพัฒนาวัดบ้านห้วยใหม่เฮา
ยามวันธรรมดาก็ 18 19 20 กว่า
โอ้ หลายขึ้น
หลายขึ้น
แต่ก่อนบ่ค่อยมี
แต่ก่อนมีสองคนสามคน
มีสองคนสามคน ตัวนี้
ตั้งแต่ปู่บ่ทันมาอยู่
โอ้
ออกคำเพิ่นสองคนสามคน
ครับ
เดี๋ยวนี้ 20 ขึ้น 18 ขึ้นยามมื้อเช้า
นี่
18 19 20 อยู่นี่ละ
ครับ
แต่โคกๆ นี่
สุดยอดเลย
กับข้าวก็ขายดี รถบ้านห้วยใหม่
ขายดี
เขาเพิ่นซื้อใส่บาตร
ซื้อใส่บาตรใส่ โอ้ การค้าก็ดีขึ้น
การค้าดีขึ้น หลวงปู่อยู่บ้านห้วยใหม่นี่เฮ็ดอย่างนี้เด้อ เขาว่าแม่ค้า
นั่น แม่ค้าก็ต้องมาชื่นชมมาใส่บาตรพร้อมเด้เนาะ แม่ค้า
เพิ่นกับข้าวเพิ่นขายดี
ขายดีก็ต้องมาใส่บาตรมาสนับสนุนวัดนำ
เพราะว่าเพิ่นซื้อใส่บาตร บ้านเฮาทำบุญดี
ครับ
บ้านห้วยใหม่ พระบ้านบากก็มาบิณฑบาตที่
โอ้ บ้านบากนี่นะ
บ้านบาก
มาไกลแท้
มาไกล
กินนอกพื้นที่เลยตัวนี้
เป็นบ้านห้วยใหม่
<laughs> เจริญ บ้านห้วยใหม่จิตใจดี
บ้านห้วยใหม่เริ่มหูตาสว่าง
ได้ฮู้บุญ คำว่าบุญ
บาปบุญคุณโทษเป็นจังไดฮู้
นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้
ผู้ใส่มาอยู่ผีปอบก็เซา
ผีปอบก็บ่มี ผีสางนางไม้
ผีปอบก็บ่มี
บ่มีแล้ว ตอนนี้มีแต่ฮุ่งเฮืองเหลืองอร่าม
มีแต่เหลืองอร่ามขึ้น
ฮุ่งขึ้น ในวัดนี่โอ้เป็นตาอยู่คักเด้พี่น้องเอ้ย ปู่เพิ่นพัฒนา
ไปไทยมาก็ส้มชื่น
ก็เป็นตาเบิง พ่อบ่ล่ะปู่ว่าสิคันอีกเทิงๆอีกบัด
พ่อคือว่าเบิ่งมันสิ
พ่อ
รับมันสิรับ
โอ้สิรับกัน
คันบ่เอาขันมันสิบ่ดูสวยงาม
นี่เห็นบ่ เห็นบ่มองฐานใต้ต้นโพธิ์ พี่น้องมาแต่กรุงเทพกรุงไทยงานผ้าป่าเนาะก็สิได้นั่งโอ้ยชื่นชมเด้อนี่ฝีมือปู่เด้อ ฝีมือปู่ชัยเฮาเด้นี่
คือขันนี่สิเอา
เออนี่งามเลยปู่งาม
ขันบ่ใหญ่นะ
งามงามงาม
ขันบ่ทำ
นี่
ขันใหญ่มันสิ
นี่คลิปนี้ก็ส่งต่อให้ญาติโยมพี่น้องบ้านห้วยไม้เฮาบ้านทงโตนผู้ที่รับรู้ในเขตนี้เฮาเห็นบ่ปู่มาอยู่กับพัฒนาจังซี่ละ
ขนาดเกจิดังนี้
อืม
ยังบ่อยู่
<laughs> เกจิดังยังบ่อยู่
เขาขนาดเกจิบางคนเขาไปเฮ็ดงานเด้
ครับ
มาใหญ่เด้
ครับ
เกจิปู่นี่เกียร์ขี้ดินออกหม้อ
นี่แหละเกจิติดดิน
เขามาถามหลวงปู่ใช่อยู่ไสวะเขาเห็นกวดใบใหม่นี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิไปเอิ้นเพิ่นให้เราวะ
<laughs>
เพิ่นนั่งอยู่เทิงศาลาถา
อืม
ล้างไม้ล้างมือขึ้นไปเพิ่นนั่งถา
อืม
ไปเห็นขึ้นไปโอ้เพิ่นถามโตเพิ่นเลยเพิ่น
<laughs> เออ
บ่ถือโตเลย
ครับ
เพิ่นบ่ถือ
สีติดสะโลง
เกจิชื่อดัง
นี่แหละกิจวัตรเว้นว่างจากปัดกวาดนั่งภาวนาสวดมนต์เนาะปู่เนาะ
โอ้บ่ขาดเลยคันขาดบ่ได้เลยเพราะว่าวัดเฮามันแข็ง
ครับต้องสวดมนต์เช้าเที่ยงบ่ปู่เช้าเที่ยงแลงบ่
เอาเช้าแลง
เช้าแลง
เช้าแลงหมายถึงทำวัด
ทำวัดเช้าทำวัดแลง
ทำวัดเช้าทำวัดเย็น
วัดเย็น
ตี 3ก็ตื่นเช้า
ตี 3ตื่นตี 3พุ่นเด้
ตี 3
ขึ้นมาสวดมนต์เนาะ
สวดมนต์
ภาวนา นั่งสมาธิ
ทำวัดเช้าสวดมนต์
พอหลังจากนั้นมากะ
ก็สวดมนต์แล้วก็ประมาณตี รอตี 4
ตี 4
ตี 4กว่าสวดมนต์แล้วประมาณตี 4กว่า
ตี 4กว่า
ตี 4กว่าแล้วก็มานั่งฉันกาแฟ
มานั่งฉันกาแฟแล้วก็
ฉันกาแฟตี 5ก็ลงมากวาดใบไม้
มากวาดใบไม้ในลาน
เออ 6 โมงก็ลั่นระฆัง
6 โมงลั่นระฆัง
บิณฑบาต
บิณฑบาตเอิ้นญาติโยมเฮาปลุกญาติโยมบ่ปู่
ไปบิณฑบาต
ไปบิณฑบาตเนาะตีระฆังนี่ตีเพื่อหยังกับปู่
ลั่นระฆังเพื่อออกบิณฑบาต
โอ้ครับบ่ลั่นระฆังนี่สิบ่ฮู้
เพิ่นบ่สิบ่ฮู้ว่าสิไปบิณฑบาต
โอ้นี่ถ้าญาติโยมได้ยินเสียงลั่นระฆังนี่คือว่าฮู้แล้วว่าปู่นี่สิออกบิณฑบาตแล้ว
บิณฑบาต
อ๋อ
หมายถึงเตือน
เตือนให้ญาติโยมเฮานี่ได้รับได้รู้
ตามที่
เตรียมการไว้
ที่ทางข้างไร่ก็โมทนาบุญ
อนุโมทนา
ได้ยินเสียงระฆัง
สาธุ
คนวิญญาณเพิ่นก็เห็น
ครับ
เตรียมทำบุญทั้งคุณ
ครับ หลังจากนั้นแล้วเฮ็ดหยังต่อปู่
หลังจากนั้นแล้วครับ
สันแล้ว
สันแล้ว สันแล้ว สันแล้วเฮาก็พักคราวหนึ่ง
พักผ่อน
เออก็รับบุญบัด
รับบุญ
หลวงปู่เลย ผู้อื่นบ่ฮู้เลย
โอ้ปู่รับบุญ
เออรับบุญคือหมายถึงรับบุญก็หมายถึงเฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดจังซี่แหละ
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน
ปฏิบัติ
เขาว่าเรียกรับบุญ
นี่รับบุญ
ภาษาโยมว่าทำงาน
อ๋อทำงาน รับบุญ ภาษา
ภาษาพระว่า
รับบุญ
รับบุญ
โอ้
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดคือปัดกวาดลานวัด
ใบลานวัดกวาดใบไม้ใบไหล
ทุกมื้อ
ทุกมื้อ
เฮ็ดงานหลังจากเว้นว่างก็ต้องมาเฮ็ดงานจังซี่คือกันเนาะ
หลังจากอันนั้นเฮาก็แบ่งเวลาที่เฮ็ดไปไหน
อ๋อ
ในวัดในวาของที่ทรุดโทรม
ทรุดโทรมก็ซ่อมแซม
ก็ซ่อมแซม ซ่อมแซมมาแล้วเฮาก็ค่อยสิ
นี่คือกิจวัตรประจำวันหลังจากจนถึงเที่ยงบัดนี้ 5 โมงเนาะปู่
ถึงจนฉันข้าว 5 โมง
5 โมงสันข้าว
เฮ็ดเวียกซุมื้อผู้ใช้เฮ็ดฮอดเพล
ฮอดเพล
ฮอดเที่ยง
ฮอดเที่ยงเลยบ่
จนลืม จนลืม จนลืมฉันเพล
จนลืมสัน
เพราะว่านิสัยแต่ก่อนฉันข้าวเวลาเดียว
อ๋อ แต่ก่อนออกบิน ออกธุดงค์
แต่บ่ทันได้มาอยู่นี่
ออกธุดงค์เนาะปู่เนาะ
ออกธุดงค์ 11 ปี
11 ปี นี่แหละ
ปี 13 นี่บ่ได้ออก อยู่มาจำพรรษาอยู่นี่
มา ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ มาก็มาจำพรรษานี่ เฮาก็มาอยู่เนาะปู่เนาะ
มาอยู่พรรษาบางหัน
เออ นี่พรรษาหนึ่งแล้ว
ว่าสิพรรษาแล้วก็ว่าสิออกธุดงค์ พอดีบ่มีผู้อยู่ก็เลย
ก็ต้อง
การบังคับ
ก็เลยต้องอยู่
เออ เพิ่นก็ทางกรมเพิ่นก็มีคำสั่งมา ให้อำนาจ
ครับ
ปกครองดูแล
เพราะตัวนี้เฮาบ่ทันเป็นวัดเนาะปู่
เออ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ให้สิทธิ์เทียบเท่าเจ้าอาวาส
เทียบเท่าเจ้าอาวาส
เออ มีสิทธิ์เต็มตัว ไปบ่ได้ที่บ้าน
ไปบ่ได้ อยู่นี่บัดนี้พัฒนา
อยู่ผู้เดียว
สิยกฐานะขึ้นเป็นวัด
เจ้าสิ พอดีจังหวะสิมีสร้าง มันมีแต่แนวสิสร้าง
อ๋อ หลายอย่างเนาะปู่เนาะ นี่
ให้เป็นวัดเป็นวา
เป็นวัดเป็นวาขึ้น เห็นบ่ นี่แหละ ญาติโยมก็ได้ฮู้เห็น
บ้านเมืองเพิ่นก็ ให้หูตาแจ้งสว่างขึ้นแน่ ทีแรกเพิ่นอยู่ในความมืด
อยู่ในความมืด คือความหลง
ความบ่ฮู้ซา
ความบ่ฮู้ซาผู้ใด
ไผสิเฮ็ดจั่งใด ผู้อยู่จั่งใด
เออ
ขอให้กูว่ามีพระอยู่วัด
โอ้
มึงสิเฮ็ดจั่งใดก็เรื่องของมึงพระ กินข้าวแลงสิเล่นสิหัวสิไปไสมาไสก็คือบ่สนใจ
ครับ เอา มื้อนี้กะมาเบิ่งปู่เฮ็ดงาน
มาโทมพอดี
เออ มาโทมพอดี เห็นเฮ็ดงานพอดี โอ้ สิได้
เฮ็ดออกมันเป็นศีล มีศีลเด้อ
ศีลแล้วบัดนี้เนาะ
เฮ็ดแบบมีศีล
เออ บาดนี้สิได้ไปเบิ่งงานในปู่บาดนี้
เออ
พอส่ำนี้ละ กราบลา
เฮ็ดแล้วมันมีศีลอีหลี
ศีลครับ ศีล
เนาะ
ครับ
ขนาดเก็บของเก่ามาเลย
ของเก่ายังงามปานนี้ ของใหม่ส่ำใด เอา กราบลาปู่ส่ำนี้ก่อนครับ สาธุครับ
เอาแล้วดีตัว